ครับสวัสดีครับผมอ่ะเดี๋ยวให้เบิ่งผลงานตอนนี้ก็ตีสองสิบหกเลยเด้ครับ ตกตั้งแต่หกโมงเลยครับ
อืม ตัวนี้ผลงานก็ต่างหาก
หกโมงแลงเลยพี่น้องฝนตกแห้งเนาะบ้าวบ้านเฮา
ตกแห้งแล้ว
เออ ตกตั้งแต่หัวค่ำแหละพอดีผมว่าผมสิถ่ายแหละแต่ว่ามันถ่ายบ่ได้เลยพี่น้องเห็นเนาะ เห็นไปเห็นว่าครับเห็นน้ำเยอะครับนี่น้ำไหลเอื้อยนี่เลยครับ ไหลลงหูซีเด้อพี่น้องน้ำหน้านะครับ แต่ว่าน้ำนี่ขึ้นแห้งเลยครับขึ้นไวครับผม เอาให้ผลงานเจ้า
ตั้ง
นี่เลยครับ ที่เด็ดครับผม <laughs> เด็ดคักขนาดเจ้านี่เลยครับตกครั้งแรกของเพิ่นเด้อเนาะริวสามหกของผมเลยครับสามหกเก่าๆครับผม
เบิกผลงานทั้งคุณเลยตอนนั้น
สามหกเลยน่าจะเป็นในแฮนดิ้งเลยมั้งยี่ห้อนะครับ โลกัวของเพิ่นย้อนเด้อพี่น้อง โบโบก็มีเบาๆนี่ครับโบโบครับผม <laughs> แต่กับโบโบบันไดเลยพี่น้องใส่งามๆเลยครับใส่เอ็มลอยครับผม ไข่เนาะบ่าวไข่ไหมเนาะนี่เลยครับไข่ครับผม
ไผ หน้านี่ไผ เบิ่งเบิ่งตัวพุ่นเบิ่ง
เอาเจ้า ไห้
ตัวพุ่นตัวหนึ่ง
ไห้เบิ้งของข่อยเบิ้งเอาจะเปิดเบิ้ง
ตัวพุ่นตัวหนึ่ง
<laughs> ครับผมมาตั้งแต่บ่ทันมืดเด้อพี่น้อง
นี่ตัวปีตัวหนึ่งนะครับ
ไห้
นี่
เอ้ยนี่เลยครับ ปลาก็ใส่งามๆเลยครับบ่ขี้หลายเลยพี่น้องตัวน้อยมันหลายเนาะเบา
อืม
เออมันตอดแต๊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 ดนะครับ เยียบใส่งามๆครับผมมีน้อยมีใหญ่เลยครับสับกันครับผม โบโบผมก็ได้อยู่เด้อแต่ว่ามันอยู่ข้างล่าง
บูบูหลายอยู่
อืมโอ้หัวคำกินอันนี้แห่งในบ่าวตัวใหญ่น่ะ นี่ครับ มีทั้งตัวผู้ตัวแม่แหละปลา
กระเทยก็มี
เออขะกันครับผมมีน้อยมีใหญ่ครับผม ของข่อยได้อยู่มั้งสี่โลเนาะ
หาไป
ฮะ
หาไปนะ
สี่คือหา
หาไปเลย
แม่นบ่ นี่ครับกับผลงานเหยื่อ เหยื่อหมดน้ำเนาะ <laughs> เออหมดทั้งสองกระปุกเลือดกับหมดเด้อพี่น้องถ้าว่ามีเลือดมันเข้าเรื่อยๆเนาะเบา
หมดแค่นี้
ถ้าว่าเทเลือดไปปุ๊บปลามันมาเลยนะครับ
มันมันมันหมดแนว
เออ มันหมดแนวอ้อยแนวหยังเด้อครับเลือดผมก็ได้มาน้อยๆน่ะ แต่ว่าไก่นี่สามโค้งครับผม เจ้าไปไต่เฮ็ดโตบ่นี่
เงียงเข้ามาแล้วนะ
ฮะ
เงียง
เอาเจ้าเทป้าเบิ่งยิงของมาหมดแล้ว เอาเทใส่ถุงเจ้าเลยนี่ เบานี่เพิ่นมาทางเรือได้ครับ <laughs> เอ้ย
มุดปลามุดดงมา เอาสุกระบบ
อุ้ยพอต้มบ่นี่
บ่เหลือ
เออเอาไปต้มได้เจ้าอย่าไปขายชื่อเราเด้อ
ของ แต่ผีจะอยู่นี่เนาะ
<laughs> นั่นแหละเออไอ้โชว์เบิ่งผลงานเจ้านี่เลยครับ มีไม้เด็ดเด้อเจ้าก็บอกข่อยนี่เด้อโอ้ประสานงานเลยเด้อ บ่แม่นว่าไปซุ่มบ่ได้เด้ <laughs> นี่ครับ เอ้ยใส่งามๆครับสำหรับบ่าวป้าวบ่าว อ่าเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ขอจบเลยครับเดี๋ยวผมสิมาสัมอยู่ยามเว้นยามเว้นจะว่ากินบ่ เนาะ พอแต่มีเลือดเนาะบ่าว
แต่มัน
เดี๋ยวผมจะไปหาเลือดกันครับนี่กลางเวทนี่ผมว่าบ่เหลือดอกโยนลงนะครับลายเล็กๆครับผม เปียกมัดเลยน้อง ฮะ อ่าเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ขอจบแล้วครับครับบ๊ายบายครับผม เก็บของครับผม จากหยังเป็นหยังหรอกนี่เบิ่ง โอ้ยอันยาอยู่เจ้าเว้ย ฮะ ครับบ๊ายบายครับ มาตีซอสครับผม